อันนี้เรากำลังเดินทางจากอำเภอเมืองนะคะ จากวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ ตั้งต้นมาแล้วก็ถึงไฟแดงตรงวัดพระนอนเราเลี้ยวขวามานะคะ แล้วก็ตรงยาวมาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้มาเส้นเล็กแล้วค่ะ เป็นเส้นเขาแล้ว เราจะไปที่วัดพระธาตุอินทร์แขวนนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่จำลองมาจากที่พม่านะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปพม่า เราจะมาที่ตำบลสวนเขื่อนนะคะ อำเภอเมืองเหมือนกัน จังหวัดแพร่ อันนี้ระยะทางขึ้นเขาน่าจะประมาณ 10 กว่าโล ตอนนี้เราวิ่งมาได้ค่อนทางแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 3.6 กิโลนะคะ ตาม GPS ก็จะถึงวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวัดที่อยู่บนยอดเขาสูงๆนะคะ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรขอพรกันตรงที่นั่นนะคะ นี่ค่ะ เขาแบบสูงมากเลย ถ้ามองด้วยสายตาคือสูงจริง นี่ค่ะ เพื่อนร่วมทางของเรานะคะ ไม่ยอมให้เราแซงเลยนะคะ
แซงไม่ได้
โอเคค่ะ